สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายรินเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเด้อจ้าเด้อ เป็นตาแซ่บบ่ กินง่ายๆค่ะพี่น้องมื้อนี้บ่มีอิหยังหลายค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋น สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเสียงเจียวๆมาอีกแล้ว มาค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ พ่อแม่พี่น้องได้อีหยังกินเนาะค่ะเนาะ ยายรินกินก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดง่ายๆกิน เป็ดอยู่ประเทศอังกฤษนี่ ยายรินได้มาเมื่อวานตัวหนึ่งแปดปอนด์พี่น้องแปดปอนด์ตีเป็นเงินบ้านเฮาก็สามร้อยกว่าบาท อ่าปกติเนี่ยยายรินบ่กินเป็ดเด้พี่น้องยายรินเป็นคนบ่กินเป็ดมาแต่ใดอันตอนยายรินท้องแล้วยายรินแพ้ท้องลูก ยายรินเหม็นสาบเป็ดแหมเลยกินบ่ได้ บัดนี้พอมาอยู่ต่างประเทศ ก็เปลี่ยนความคิดใหม่ค่ะพี่น้อง เป็ดอยู่นี่เขาละบ่เหม็นสาบบ่กุยแหมพี่น้องเพิ่นเฮ็ดดีดีสะอาดสะอาดค่ะยายรินก็เลยกินมาตั้งแต่นั้นแล้วก็กินมาหลายปีแล้วค่ะ เฮ็ดเป็ดย่างเป็ดพะโล้ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดลาบเป็ดตะกี้ยายรินเฮ็ดลาบเป็ดขายเด้อพี่น้องได้กำไรดีดีค่ะ อืม แซ่บ ซดน้ำร้อนๆเหมาะกับอากาศ อืมฝนตกพี่น้อง ฝนตกออกไปไสก็ยาก ลม ยายรินก็เลยเฮ็ดคลิปก๋วยเตี๋ยว <laughs> มาให้พี่ให้น้องเบิ่ง บ่ได้เฮ็ดอ่า วิธีการให้เบิ่งดอกพี่น้องยายรินบ่ค่อยถนัดอย่างที่บอกล่ะค่ะ ยายรินเฮ็ดสัดส่วนบ่เป็น ซอสที่ยายรินปรุงในหม้อก็มีอิหยังยายรินก็ใส่ลงไปในหม้อนั่นล่ะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวสูตรตายตัวยายรินบ่มี ก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง กินบ่เบื่อก็แม่นก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดบ่อยๆจนลูกจ่มแหมเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วติเพิ่นว่า แต่ว่าจ่มก็กินคือเก่า <laughs> นางก็มัก ได้แคบหมูมากินกับ หมูส่งมาให้ คุณนายโย่เพิ่นเฮ็ดแคบหมูขายพี่น้อง กรอบดี ยายลินน่ะสะอ้อนสะอ้อนอันเวลายายลินไปเบิ่งเพื่อนๆช่องกินเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นก้อยขมกินก๋วยเตี๋ยวกินตำบักหุ่งกิน ยำข้าวปุ้นกินอิหยังก็ช่าง ยายลินล่ะสะอ้อนแหมค่ะเบิ่งเบิ่งหมู่กินแล้วก็หิวไปนำ ซื้อผักมาลืมตัวนี้พี่น้อง อืมผักจังสี่ละโลดอะ ล้างจักบาทก่อน ซื้อผักอำโหระพามาไว้ละลืมกินแหมพี่น้อง เก็บแม่นตัวนี้ เก็บแม่นบ่ได้กิน กินกับก๋วยเตี๋ยวกับอันลาบแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะเข้ากันดีค่ะ <coughs> สอนเข้าเจ้ากินก้อยขมต้มเพียโอ้ยสอนหลาย ช่วงนี้บ้านเฮาหน่อไม้ออกเนาะพี่น้องเนาะ ยายลินไปหาเลาะเบิ่งบ้านพี่บ้านน้องผู้จังนึงเพิ่นก็ไปซับหน่อไม้เด้ยายลินก็โอ้ยสะอ่อนหลาย แกงหน่อไม้สู้กันกิน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เฮ็ดคลิปดีๆออกมาสู่กันเบิ่งนี่เบิ่งแล้วก็คิดฮอดบ้านแต่ว่าก็หายคิดฮอดบ้านไปหน่อยนึงอยู่ดอกค่ะ ได้เห็นธงไฮ่ธงนา ผู้จังนึงเพิ่นก็ไปกลางมองเนาะค่ะเนาะ หาปูหาปลา เอามาแบ่งมาปันกันเบิ่งเบิ่งแล้วก็อู้ดีใจ สะออน ขอบคุณหลายๆอ้ายน้องสุคนที่เอาแนวดีๆมาเบิ่งมาแบ่งมาปันกันเบิ่ง หามาแล้วก็มาเฮ็ดสู่กันกินบัดที่นี่อู้ยสะออนหลายยายลินสะออน เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดคลิปดีๆมาสู่กันเบิ่ง มักกินกิน มักหาหา มักเว้าเว้า มักแนวใดเฮ็ดแนวนั้นค่ะ ความสุขคนเฮาเนาะค่ะเนาะ ความสุขบ่คือกัน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วได้รับสิ่งดีๆ มีความสุขจากอันคลิปเฮาแล้วก็โอ้ดีใจนำกัน ได้บุญได้ทานนำกันไปอีก ผู้กินข้าวบ่แซ่บไปเห็นหมู่กินแซ่บก็อยากกินข้าว ก็ได้บุญไปอีก ค่ะคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนค่ะพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เขามาเยี่ยมมาซองมาให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลายายลินก็สิพยายามไปหาพี่หาน้องให้ ได้ครบสุผู้สุคนนั่นล่ะค่ะ ไปซ่าแน่ก็อย่าน้อยอกน้อยใจเนาะค่ะเนาะถึงแม้นว่ายายลินสิถึงฟังแล้วยายลินก็ยังห่วงใยยัง ไปนำเศร้าเอาอ้ายเอาน้องคือเก่าเท่าที่ยายลินสิเฮ็ดได้เด้อค่ะเด้อหาเทื่อขาดตกบกพร่องแนวใดก็อภัยซึ่งกันและกันนะคะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องมีแนวดีๆมารอพี่น้องคือเก่าค่ะคือเก่าค่ะเมื่อนี้โชคดีเด้อพี่น้องเด้อยายลินลาไปละจ้าหวัดดีจ้า